ยังมีเรื่องเกี่ยวกับพระอีกเรื่องเนี่ยเขาบอกว่ามีนะฮะ พระตัวสั่นคล้ายคนเสพยาตรวจค้นในรถพบยาบ้าสี่สิบเม็ดจับสึกนะฮะ
นี่ผีไม่ได้เข้าแล้วฮะมาเข้าแล้วนะฮะ แล้วนะ
ใช่ใช่ที่ลานสักจังหวัดอุทัยธานีฮะได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่ามีคนเนี่ยขโมยทรัพย์สินของวัดไปขายนะฮะ เอ่อทีนี้ก็เลยแจ้งตำรวจเข้ามาดูพอไปถึงที่วัดเนี่ยพบกับพระลูกวัดชื่อทรงยศสอนง่ายอายุสี่สิบห้า
โอ้อายุไม่น้อยแล้วนะจงนะ
มีอาการตัวสั่นนะฮะก็เลยค้นในรถกระบะเจอฮะเขาบอกว่าเนี่ยนะฮะ พบสายทองแดงจำนวนหนึ่งน้ำหนักประมาณสองกิโลกรัมอยู่ในถุงหิ้วพลาสติกและมีกระเป๋าใบเล็กซุกซ่อนยาบ้าสี่สิบเม็ดแอบอยู่ใต้เบาะคนขับด้านหน้า ก็เลยเอาตัวไปตรวจหาสารเสพติด เจ้าตัวยอมรับบอกว่าเสพยาบ้ามาห้าเม็ดส่วนยาบ้าสี่สิบเม็ดที่เจอในรถเนี่ยอ้างว่าเป็นของพระรูปหนึ่งที่รู้จักกันนะฮะเอามาฝาก
คือหมายถึงว่าเขาเอายาไว้
เอ่อเนี่ยโดยที่ไม่รู้เนี่ยว่า
ไม่ผมไม่ได้เอาลง
เอาเราไม่รู้
เนี่ยมันอยู่ในรถเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเนี่ย
มันมันอยู่ใน
คือมีการนำเอาเอกสารการโอนรถรวบรวมใส่ถุงมาให้แต่ไม่รู้ว่าในถุงเนี่ยมียาบ้าอยู่ด้วยอ้างแบบนี้นะครับ
อืม อันนี้ก็เป็นข้ออ้างนะ
เดี๋ยวลองฟังนายทรงยศหน่อย
ผมก็เก็บไว้ผมไม่ได้เอาลง
เอาเราไม่รู้เหรอมันเป็นยา
มันมันอยู่ในสมุดเล็กสมุดรถมอเตอร์ไซค์ให้ให้เขาโยม
อ๋อ
มันติดมา
อ๋อ
อยู่ในช่วงนั้น
อ๋อ
คือผมก็มาแต่ผมไม่ได้อันนี้ผมไม่เห็น
อ๋อ
ผมให้อีกส่วนหนึ่ง
แล้วตอนที่หลวงพ่อเสพไปเอาที่ไหนเสพ
มันมีอีกส่วนหนึ่ง
อ๋อคนละที่
ไม่ไม่ใช่อันนี้ ไม่ผมไม่ได้เอาลง
อ่าก็บอกว่าเนี่ยเสพยามาได้เดือนกว่าแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
เอาเราไม่รู้
คือเขาบอกได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเนี่ยมีทรัพย์สินของวัดเนี่ยมันหายอะ
ตำรวจก็เลยมา
ก็เลยเนี่ยไปดูนะฮะ ไปเจอพระรูปนี้อยู่อาการตัวสั่นๆแปลกๆออกอาการ
ออกอาการเลยเขาเรียกเห็นตำรวจแล้วออกอาการ
ครับ นี่นะฮะ
ก็เขาบอกว่าไปเจอในย่ามเจอไอ้นี่พี่สายทองแดงอ่ะ นี่ไปเลาะสายไฟวัดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
เขาบอกเจอทองแดงอยู่ในถุงเต็มเลย
สองกิโลกรัม
สองกิโลเอาไปขายอ่ะ
น่าจะอย่างนั้นแหละ
เออแล้วก็เอาเงินมาซื้อยาบ้า
โอ้โห
นี่ไม่ได้โดนข้อหาเสพนะจงนะนี่โดนครอบครองนะครับ
อ่า สี่สิบเมตรอ่ะ
เออสี่สิบเมตรนี่ครอบครองเพื่อค้าเพื่อจำหน่ายได้นะ
ครับ อืม
นี่คุกไปสิบปีนะครับ
โอ้โห
ถ้าคุณแค่เสพเนี่ยสึกจากความพระเอาไปบำบัด
ครับ
แต่คุณครอบครองยาบ้าขนาดนี้เนี่ยเขาต้องหมายไว้ก่อนว่าหมายตาไว้ก่อนว่าจะเอาไว้ขายเอาไว้จำหน่ายครอบครองไว้เพื่อจำหน่ายเพราะนั้นจะโดนข้อหาค้ายาด้วยนะครับนี่ฮะแล้วไอ้ทองแดงอยู่ในย่ามเนี่ยเอามาจากไหนก็ไม่รู้
ครับ อืม เออเขาบอกของวัดหายบ่อยเนี่ย
อ่า
นะก็ต้องสืบเนี่ยว่าใช่หรือเปล่าหลวงพี่
นี่ นี่เล่นยาบ้าอยู่ในวัดแล้วเวลาว่างก็
คือหมายถึงว่าเขา
ล่อสายไฟวัดมาเอาทองแดงเลยนะ
โอ้โห
โอ้โหหลวงนาไหวปะเนี่ย โอ้มันข่าวพระเยอะจังเลยฮะ